อีกหนึ่งความสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งนอกจากจะมีเรื่องราวความสำคัญต่างๆแล้วยังเป็นบ้านเกิดของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งครับ ท่านเป็นทหารที่ยอมสละชีวิตแต่ไม่ยอมเสียคำสัตย์ครับเป็นทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเรียกได้ว่าสู้ขาดใจสู้ไม่ถอยถึงแม้ว่าดาบในมือข้างหนึ่งจะหักไปแล้วแต่ก็ยังคงสู้ต่อไปครับจนสามารถขับไล่ศัตรูออกไปได้ท่านก็คือพระยาพิชัยดาบหักครับ พระยาพิชัยดาบหักเดิมชื่อจ้อย เกิดในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2284 ที่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เมื่อครั้งวัยเยาว์ได้มีการทะเลาะวิวาทกับลูกเจ้าเมืองเป็นเหตุทำให้ต้องออกจากเมืองพิชัย จากนั้นไปเรียนวิชามวยกับครูเที่ยง จนได้รับสมญานามว่านายทองดีฟันขาว ต่อมาได้ไปฝึกวิชากับครูเมฆท่าเสาและฝึกวิชาดาบที่เมืองสวรรคโลก ความสามารถของนายทองดีเป็นที่พอพระทัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์จึงชักชวนให้เป็นทหารคู่พระบารมี และได้รับแต่งตั้งให้เป็นหลวงพิชัยอาสา และเจ้าหมื่นไวยวรนาถตามลำดับ จนกระทั่งเหตุการณ์ที่แม่ทัพพม่าได้ยกทัพมาตีเมืองลับแล แล้วเลยมาตีเมืองพิชัย พระยาพิชัยนำทหารออกสู้รบป้องกันเมือง แล้วคาดว่าได้เสียหลักใช้ดาบข้างหนึ่งยันพื้นเพื่อพยุงตัวเอาไว้ จนดาบหักคามือ แต่ก็สู้จนสามารถเอาชนะข้าศึกได้ จึงได้รับฉายาพระยาพิชัยดาบหักตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ผมทราบมาว่าดาบของพระยาพิชัยดาบหักเนี่ยเขาเรียกกันว่าดาบเหล็กน้ำพี
ครับ ครับ
ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากเลยนะพี่
ครับ
ไม่รู้ว่าด้วยจังหวะหรือว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมดาบท่านมันถึงเกิดหักขึ้นมาได้
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะว่าแบบ
ครับ
สู้จนดาบหักเนี่ยฮะ
ครับ การถือดาบสองมือของพญาพิชัยดาบหัก
ฮะ
มีดาบเหล็กน้ำพี้อยู่ข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งเชื่อว่าเอาดาบไม่ดีของทหารที่อาจจะล้มตายหรือว่า
อ๋อ
ที่ว่าล่วงอยู่เนี่ยเอามาสู้ก็เอาดาบอีกข้างหนึ่งอาจจะมาเป็นใช้รับ นอกจากอนุสาวรีย์ของพญาพิชัยดาบหักก็จะมีพิพิธภัณฑ์ดาบเหล็กน้ำพี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดอีกอย่างว่าทำไมเหล็กน้ำพี้ถึงเป็นสุดยอดศาสตราวุธในมาตั้งแต่สมัยโบราณ
อืม คุณผู้ชมฮะ นี่ดูข้างหลังผมนี้ฮะ นี่คือดาบเหล็กน้ำพีที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับคุณผู้ชม
ดาบเหล็กน้ำพีเนี่ยสมัยก่อนเลยตั้งแต่ยุคโบราณเป็นอาวุธหรือศาสตราวุธให้กับพระมหากษัตริย์หรือว่านักรบไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ครับ เพราะอะไรฮะ
นะครับตั้งแต่ พระแสงของ้าวพระแสงดาบคาบค่ายของพระนเรศวรเชื่อว่าทำจากดาบจากเหล็กน้ำพีนะครับดาบล้างอาถรรพ์ของพระนารายณ์มหาราช
ครับ ครับผม
ก็เชื่อว่าทำจากเหล็กน้ำพีดาบฟ้าฟื้นของขุนแผน
ครับ
ก็ทำจากเหล็กน้ำพี เหล็กน้ำพีเนี่ยมีอาถรรพ์หรือว่ามีความสำคัญพิเศษคือเมื่อตีเป็นมีดเป็นดาบแล้วสามารถชี้ไปบนฟ้าแล้วหยุดฟ้าหยุดฝนได้
อ๋อ
อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับว่า
ครับ
ถ้าทำ จัดพานไหว้ครูหรือว่าจัดดอกไม้ธูปเทียนดีๆแล้วแล้วก็ ขอขมาต่อฟ้าต่อดินแล้วสามารถทำพิธีหยุดฟ้าได้อย่างคนโบราณจะประกอบพิธีขึ้นบ้านใหม่หรือว่าทำพิธีกรรมอะไรที่ไม่อยากให้ฝนตกจะต้องมีดาบหรือมีดเหล็กน้ำพีไปใช้ในการ
ครับ ในพิธีนั้น
พิธีนั้นด้วย
มันมีคำอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์บ้างไหมฮะในเรื่องของว่าทำไมเหล็กน้ำพีเนี่ยถึงเป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงคงทนได้ขนาดนี้ฮะ
ครับก็คุณลักษณะพิเศษอีกอย่างของเหล็กน้ำพีเมื่อทำเป็นอาวุธหรือศัสตราวุธแล้ว
ครับ
จะมีสีออกเหลือบเขียวปีกแมลงทับ
ครับ
นะครับเนี่ยฮะ
ก็คือสีแบบนี้แหละ
สีแบบนี้แหละจะออก
มนมนหน่อยมนมน
จะไม่ดำ 100%
ใช่
แต่แล้วว่าจะไม่เงา
ไม่ได้เงาเหมือนเหล็กทั่วไปขนาดนั้น
ใช่ครับ ครับ
นะฮะ
แล้วเชื่อว่ามีนอกจากมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คือเป็นสนิมได้ยากครับเพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์ใช่ครับ
อันนี้คือตามหลักวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมฮะ
ไปแยกหาส่วนประกอบของเหล็กน้ำพีว่ามีส่วนประกอบแร่ธาตุอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งพบว่ามีแร่บางตัวเนี่ยที่ทำให้เหล็กน้ำพีเป็นสนิมได้ยากกว่าเหล็กชนิดอื่นดาบเล่มนี้นะครับ
มาเลยฮะ มาจนถึงนี่ละไฮไลท์ของเรา
ยาว 9.24 เมตร
ทั้งหมดนี้ตั้งแต่ไหนฮะตั้งแต่สับ
ครับ ครับ
ด้ามจับตรงนู้นเลย
ค่ะใช่ครับ
ยาวมาจนถึงปลายดาบ
ปลายดาบ ครับ 9.24 เมตร
ทั้งหมด 9.24 เมตร
ครับน้ำหนักประมาณ500กว่ากิโลกรัม
นะ 500 กว่ากิโลกรัม
ครับ
เมื่อกี้เราเดินผ่านป้ายตรงนี้นะฮะกรุณาอย่าจับ
ครับ ครับ ครับ
ดาบน้ำพี มีอาถรรพ์
ครับ
ทำไมฮะทำไมถึงต้องมีเขียนขนาดนี้
ครับเพราะว่า เหล็กน้ำพีเนี่ยในความเชื่อของคนโบราณก่อน ว่ามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือนอกจากขับไล่ภูตผีปีศาจ
ครับ
นะครับป้องกันคุณไสยแล้ว อีกอย่างหนึ่งยังสามารถ แก้วิชาอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวด้วย
เดี๋ยวนะฮะแก้วิชาก็คือทำให้วิชานั้นเสื่อม
เสื่อมไป
เอาแสดงว่าใครที่เชื่อในเรื่องนี้แล้วเขาได้สักพวกคงกระพันหนังเหนียวอะไรพวกนั้นมา
หากถูกดาบเหล็กน้ำพีเล่มนี้เฉพาะเล่มนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าปลุกเสกเต็มสูบเลยหมายถึงว่าเต็มรูปแบบเลย
ครับ เต็มรูปแบบเต็มสูบใช้คำว่าเต็มสูบเลยนะฮะ
ครับ ก็คือใครถูกดาบเล่มนี้ไปแล้วคาถาจะเสื่อม
อ๋อ
บุคคลท่านนั้นจะต้องไปปลุกเสก
อ๋อ
ร่างกายหรือว่าไป
อ๋ออ๋ออ๋อไปทำพิธีกรรมใหม่เลย
ใหม่ครับถือว่าเสื่อมไปแล้ว
ผมได้ยินมาว่าในขณะที่กำลังสร้างดาบเล่มนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ก็มีเรื่องราวเหมือนกันให้พี่ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ใช่ครับ ก็ ตอนนั้นนะครับที่ว่าไปทำที่ลำปาง
ครับ
ขณะที่ทำเนี่ยทำปกติไม่ได้นะครับตอนหล่อตอนตีดาบเนี่ยนะครับจะต้องมีการนำเพลง ดนตรีของคนเหนือเขาเรียกว่าจอยซอเนี่ย
ฮะ
มาบรรเลง
ครับ
ให้เทวดาที่ดูแลเหล็กน้ำพีเนี่ยเกิดความเพลิดเพลินหรือบันเทิงเพื่อที่จะให้การหล่อหรือตีดาบเนี่ยผ่านรู้เรื่องไปได้ด้วยดี
โอ
นะค้รับแล้วที่สำคัญคือพอเป็นรูปดาบตีเป็นรูปดาบเสร็จแล้วการสลักลวดลายลงบนดาบคราวนี้แหละครับมีเหตุที่เกิดอาถรรพ์ก็คือมีช่างสลักลายดาบคนหนึ่งเนี่ยเข่าเนี่ยครับเกิดไปชันเหนือดาบไม่ได้ไปนั่งค่อมแบบว่าค่อมแบบขี่นะครับแค่เข่าชันเหนือดาบแค่นั้นเองพอตกกลางคืนครับก็ฝันว่ามีชาย ยุคโบราณ กำยำเลยถือหวายมาเคี่ยนที่หลังพอเคี่ยนหลังปุ๊บตื่นขึ้นมา หลังเป็นมีรอยเหมือนหวายก็คือเนี่ยครับนี่คือรูปของหลังของช่างที่มาเล่าให้ฟังว่าเจออาถรรพ์ของดาบเหล็กน้ำพีเล่มนี้ครับ
เห็นลายเคี่ยนชัดมาก เห็นลายเป็นเส้นเลย ดูสิฮะ
แล้วลายนี้จะหายได้ยังไงก็คือจะต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาที่ดาบ แล้วลายที่หลังนั้นจึงหายไปครับรอยที่ลาย
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่บอมด้วยนะฮะที่วันนี้สละเวลามาเล่าเรื่องราวต่างๆมากมายให้เราฟังในวันนี้นะครับสนุกมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ